สวัสดีครับผมวันนี้ครับ เอาสั้นๆกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว มีคนทำรูปด่าผมแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามา battle กันนะครับ นี่ ผมบอสนะครับณัฐพัฒน์บิงนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันอีดอกไออะไรนะไอชื่ออะไรนะเนี่ยไอหนูบิวเขาทำรูปมาก่อนแล้วเขาเปิดมาก่อนแล้วเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเรา battle กันเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรากราบตีนกันเลย เดี๋ยวถ้าใครยอมแพ้เนี่ยปราบกราบตีนกันไปเลย เดี๋ยวมึงเจอครับ เดี๋ยวผมกำลังทำรูปอยู่ เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันแน่นอนครับสำหรับคนนี้ครับ เดี๋ยวมันแน่นอน เดี๋ยวมันแน่นอน เดี๋ยวเราเจอกัน ไอ้หนูบิว ชื่อเฟซมันไอ้หนูบิว มิดดีทิลีลา ไอ้เหี้ยลำพังชื่อมึงยังแว้นอยู่เลยอีสกอยอีเหี้ยมึงจะเทียบกับกูใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยววันนี้มึงเจอแน่วันนี้เดี๋ยววันนี้เราเจอกัน เอายาวๆครับ ผมชอบคนแบบนี้ Sincerity ส่งตัวแทนมาแล้ว เดี๋ยว Sincerity เดี๋ยวเจอกันหนักๆเลยครับ แล้วรูปอ่ะกูบอกว่ามึงอ่ะตัดรูปให้มันสวยๆหน่อยนะ แล้วก็ทำฟอนต์ตัวหนังสือดีๆ เหมือนกูอ่ะ เหมือนให้มันสวยๆเหมือนกูอ่ะ ไม่ใช่แบบมึงแบบมึงกระจอกเกินไปมึงเข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยลับหลังเกินไอ้เหี้ยกูเข้าไปเจอเพลงมึงอ่ะ เออเพลงมึงด่าพวกกู โอเค เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวเราเจอกันตัดภาพได้แค่เนี้ยมึงกระจอกเกินไป ตัดแล้วมาโดนด่าอย่างเงี้ยมันทุเรศอ่ะ โอเคป่ะ งั้นตามนี้นะ โอเคครับ แค่นี้แล้วกัน